สวัสดีครับ ผมนาจน้ำน้อย ก็มาแล้วสองรอบเลย อีแก่เสื้อลาย ดูแล้วจะหนาวประวัติอะมาทีไรฝนตกทุกที ไม่ไหว ดินติดบัวมาเลย ไถไม่เข้าเลยดูเป็นไง ดินมันติดล้อ ติดเพลาด้วยเนี่ย เรียบร้อย เป็นไงบ้างครับ บ้านอื่น อันนี้ บ้านบางอ่าง บัวพัฒนาหนองไผ่เพชรบูรณ์นะ ก็มันก็มีตกป่าปลายอย่างนี้นะมาบ้าง แล้วไถดะล้อไถแปร เจ้าอื่นเขาก็เสร็จกันหลายเจ้าแล้ว ครับผม บ้านอื่นเป็นไงกันบ้างครับ ลองแชร์มากันดูหน่อย ขอบคุณครับ